อ้าวไหนลุยเลยพ่อเทศกาลวิ่งวัวกระทิงอ้าวออกตัวโอ้ ทำไมมึงตะกุยพื้นอย่างนั้นวะเพื่อน <laughs>
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ศุกร์หรรษา by วิชาเกินสัตว์โลกกันนะครับมาคลายเครียดกันดีกว่าไม่ต้องเอาละสาลงสาระเนี่ย
หามกูออกไปก่อนได้ไหมกูอายเขาเนี่ย
เขาว่ากันว่าเกิดเป็นห่านหัวใจต้องกล้านะครับดูโอ้โหขนาดไม้ยังเข้าไปไฟเลยโอ้โห
ไม่อายกว่าเจ็บอีกนะเนี่ย
เฮ้ยไม่ต้องมายุ่งเลยนะอีน่ากลัวนะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรนี่ กำลังกินพิซซ่าอยู่ดีๆโอ้ วุ่นวายจริงๆเลยพวกสัตว์เลื้อยคลานพวกนี้ อืม
โอ้ เล่นอะไรของมึงเนี่ยถ้าไม่มีกล่องพิซซ่าเนี่ยมึงจะงับอย่างอื่นของกูไหมเนี่ย
และนี่ก็คือ Mission Impossible แบบหมีหมี
เฮ้ยมาแล้ววันนี้เรามีพิธีจบการศึกษาสำเร็จความเป็นหมีต้องพิชิตยอดดอยนี่ให้ได้กันแล้วนะเพื่อนนะ
<laughs>
ว่าแต่นี่มันสูงแล้วนะเนี่ยค้างอยู่ตรงนี้นานแล้วเนี่ยจะลงยังไงดีวะ <laughs> เอาไงดีวะเควินโดดกันเลยดีไหมครับลูกพี่โอ้ทำไมเสียงลูกน้องมันใหญ่กว่าลูกพี่วะ
เพื่อนๆรู้จักแมวน้ำโรกันไหมครับโอ้นี่ไงแมวน้ำโรโอ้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  ชอบชอบชอบเอาอีกเอาอีก
จัดไปเลยลูกพี่เดี๋ยวผมกลิ้งให้ดูมาโอ้ โห โอ้ โอ้ เอ่อจืบอะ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 จืบโอ้ยสายนุ่มๆมันสบายจริงเลย
หนึ่งสองสาม
เออสะใจไขมันกระแทกพื้น
โอ้นี่มัน next level แล้วนะครับโลแบบไร้แรงโน้มถ่วงกันเลยทีเดียวโอ้โหได้ข่าวว่าพี่แกหลับด้วยนะเนี่ยหวังว่าตื่นมาอีกทีพี่แกคงจะไม่เวียนหัวกันนะนะ
สวัสดีมนุษย์โลกเราโบกมือให้ว่าไงว่าไงถ่ายแบบเราอยู่ใช่ไหมเอาลงไปลงปกนิตยสารดังๆด้วยล่ะเออมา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 ถ่ายกันเยอะๆมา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  อืมอืม
โอ้โหอืมโอ้อาบทรายโอ้อาบทรายอาบทรายอาบทรายบำรุงผิวโอ้ย
ไม่ใช่อะไรหรอกแดดแถวนี้มันแรงเอาทรายมากบซะหน่อย
ก้อนหินมันเล็กนะครับระวังลื่น
โอ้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 โหโอ้โหมีมือตัวการด้วย
เมื่อน้องแมวน้ำไม่อยากอาบน้ำ
ไม่เอาอ่ะไม่ลง ไม่เอา ไม่เอาหนาวไม่เอาหนาวไม่เอา ไม่อยากอาบน้ำไม่เอาไม่เอาไม่อาบไม่อาบวันนี้ไม่อาบได้ไหม ไม่อาบได้ไหม อืมไม่อาบได้ไหมเนี่ยเอาจมูกแตะน้ำให้ดูก็ได้โอ้เย็นไม่เอาไม่อาบไม่อาบ ไม่อาบไม่อาบ ไม่อาบอ่ะเปลี่ยนไปอาบไปวันพรุ่งนี้แทนได้ไหม
อืมได้ข่าวว่าเลื่อนผัดวันประกันพรุ่งมาตั้งสามร้อยหกสิบห้าวันแล้วนะขั้วโลกมันก็หนาวทุกวันแหละลูก โอ้ได้ข่าวว่านอนอาบแดดสบายใจเชียวนะเจ้าแมวน้ำไหนไหนลองเข้าไปใกล้ๆสิอืม อุ้ยฮีโตตกใจหมดเลย <laughs> แล้วถ้าพูดถึงแมวน้ำก็คงจะขาดอุ๋งอุ๋งไปไม่ได้เลยใช่ไหมล่ะครับ นี่ไงอุ๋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 ง <laughs> เหนื่อยละขอพักก่อนได้ไหมเพื่อน ตดใส่แม่มเลย <laughs> พักเรื่องแมวน้ำไปดูแมวใหญ่ที่แอฟริกากันบ้างดีกว่า สิงโตไงเพื่อนๆ โอ้ นี่คือทัวร์ถ่ายรูปกับสิงโตนะครับ ได้จับฟรีด้วย
Steven, Steven.
โอ้หัวใจจะวาย เครื่องให้อาหารเต่าอัตโนมัติชิ้นนี้มันดูคุ้นๆยังไงก็ไม่รู้นะครับ โอ้โห คุ้นๆจริงๆด้วย ให้ตายเถอะ <laughs>